Yo what's up สวัสดีค่ะ หลี Pavielin นะคะ ตอนนี้หลีอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนค่ะ มาเรียนภาษาหนึ่งเทอมค่ะ ครั้งนี้นะคะ หลีไปเรียนมหาวิทยาลัยตงหัวค่ะ ก็เรียนคอร์สภาษาจีนนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือเขาอะนัดรับที่ Terminal สองนะคะ ที่ประตู สอง เอ นี้ แต่ว่าเอ่อเครื่องบินที่เรานั่งมาเนี่ยไปลงอยู่ที่ Terminal หนึ่งนะคะ เราก็ต้องเดินข้ามตึกมานะคะ ที่ตึกนี้ เดี๋ยวรอเวลาค่ะ ประมาณ สิบเอ็ดโมง จะมีเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนมารับนี่นะคะ หน้าประตู สอง เอ นะ สิบโมงสิบเจ็ด คนเริ่มเยอะนะคะ และนี่คือพี่เลี้ยงของเรามาจากมหาลัยตงหัวนะคะ เสียบป้ายรอแล้ว ริวจิค่ะ นักเรียนญี่ปุ่น ไฮ เขามากันสองคนนะคะ รอดแล้ว เมื่อเช้าตอนมาถึง terminal นี้อย่างเงียบ ตอนนี้โคตรคึกคัก ไปค่ะ ชาวคณะเรานะคะ สัมผัสอากาศข้างนอกนะคะ หนาว ในแอปตอนนี้บอกว่า เก้า องศานะคะ แล้วก็หนาวไปอีกยาวเลยอะ อากาศดีมาก รอขึ้นรถกระเป๋ามาแล้ว รถออกแล้วค่ะ ลงจากรถมาเรียบร้อยนะคะ ได้กระเป๋าแล้ว จากสนามบินนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีหลับตลอดทาง อากาศโคตรดีอ่ะ เย็น เช็คอินเข้าหอ ห้อง เห็นบอกว่าอยู่ตึกสาม มาแล้วนะคะ ตอนนี้เรามีเพื่อนร่วมทางนะคะ อันนี้เป็นพี่เลี้ยงของเจหลีวันนี้นะคะ ฮุยฮุยค่ะ
คุยคุยค่ะ
เป็นคนประเทศอะไรคะ
เป็นคนกัมพูชาค่ะ
แต่พูดไทยเก่งมาก
พูดไทยได้
สุดยอด เดี๋ยวจะพาไปเข้าหอกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ
ค่ะ
ตึกสาม เห็นบอกว่าตึกนี้สูงสุดเลยใช่ไหม
ใช่สิบแปดชั้น
สิบแปดชั้น Welcome ค่ะ ต้องเอาบัตรมาตืดๆหรือเปล่าคะ เราก็ใช้บัตรนะคะ
นี่แบบ
เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เอาใบนะคะ จากที่เราไปลงทะเบียนหอเมื่อสักครู่นี้มารายงานนะคะ กับคุณลุงสองท่านตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนกัน มาค่ะ ตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่หาหนึ่งก่อน
หาห้องก่อนนะคะ หกศูนย์หนึ่ง อยู่ไหนเอ่ย เจอแล้ว สองหกศูนย์หนึ่ง
อ่ะแล้วก็ใช้บัตรติ๊ก
ตืดตืด ตืด ชึบ ห้องดีมาก พูดเลย เพราะว่าห้องแบบว่าแบ่งไม่ได้ไม่ได้นอนสามคนเบียด เนี่ย อันนี้ก็เป็นวิวนอกห้องนะคะ อู้ลมเย็นมาก อากาศดีดี ที่นอนนะคะ มีหมอนให้ มีผ้าห่มให้ แล้วก็อันนี้ที่ขึ้นลงเป็นลิ้นชักได้อีก แล้วก็มีตู้นะคะ ข้างใต้ โห เก็บของเก็บกระเป๋าได้เยอะเลยค่ะ ไปดูโต๊ะอ่านหนังสือกันนะคะ โต๊ะอ่านหนังสือข้างบนมีแอร์ แล้วก็ข้างล่างมีปลั๊กรางให้นะคะ ทุกโต๊ะเลย มีปลั๊กรางไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ข้างโต๊ะอ่านหนังสือก็มีปลั๊กไฟค่ะ ตรงปลายเตียงมีปลั๊กอีกหนึ่งจุดค่ะ ดีมาก ตู้เย็น จากห้องเรานะคะ ก็มาห้องข้างในกันบ้าง ห้องข้างในนะคะ เข้ามาปุ๊บก็จะเจอเตียงนี้ ก็จะมีเตียงที่มีข้างล่างเป็นตู้เหมือนเราเลย แต่อยู่คู่กันสองคนห้องนี้นะคะ ส่วนของอีกคนหนึ่งโต๊ะอ่านหนังสือก็อยู่ตรงนี้ มีแอร์แยกอีกหนึ่งตัว แต่ดำเซตนี้นะคะ เราก็เห็นตั้งแต่หน้าห้องแล้วแหละ เอเจนซี่เตรียมไว้ให้นะคะ เขาบอกตั้งแต่ในแชทแล้ว แต่เราไม่แน่ใจว่าใช่พวกนี้หรือเปล่า มีไม้แขวนเสื้อ ไม้เขี่ยเหรอ มีราวตากผ้าให้สองตัวใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มีตะก้งตะกร้า เอาไปซักผ้าได้ มีปลั๊กรางให้อีก น่าจะเป็นคนของคนที่ก่อนหน้าอยู่มานะคะ แต่ที่ดีที่สุดคืออันนี้ แทดม เราเตอร์ค่ะ จะได้ไม่ต้องซื้อตัวเราเตอร์ใหม่
ใส่บัตร
ก็คือเราเอาบัตรนักเรียนเรามาวางอะนะ
ใช่แล้วสมมติว่าในบัตรหนูใช่ไหมมันจะมีตังค์อยู่แล้วใส่ตอนนี้มันไม่ขึ้นตังค์แค่ใส่ปุ๊บ
อ๋อ มีปลอกก็วางได้
บอกใช่
เสร็จปุ๊บแล้วเราจะทำยังไงต่อ
มันจะขึ้นว่าจะมีกี่วัน
อ่า
เครื่องนี้ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไหม
เสร็จปุ๊บมันจะเริ่มหักตังค์ตอนที่เราเปิดน้ำหรอหรือยังไง
ใช่เปิดน้ำปุ๊บมันจะค่อยลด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 แบบนี้ตอนนี้เขาแสดงว่าศูนย์เพราะว่าน่าจะเครื่องยังไม่ได้เปิดทำงานอืม
ก็คือ อ่า โอเค
เขาเห็นด้วย
มีความเห็นเป็นไงบ้างคะกับห้องนี้
อันนี้สวยจริงเพราะว่าห้องสองคนอะมันจะเข้ามาปุ๊บตอนเนี้ยมันจะมีโต๊ะคนหนึ่ง
อือฮะ
แล้วก็เตียงเลยแล้วก็หันมาปุ๊บจะมีโต๊ะแล้วก็เตียงเลยมันมีแค่นี้เองแต่อันนี้มันต้องมีประตูเข้าไปแล้วก็เห็นเห็นอีกสองเตียงแบบนี้
อืม อ๋อ
มันต่างกันแค่เนี้ยแต่มันดูกว้างขึ้น
เราก็ได้ห้องเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวฮุยฮุยจะพาไปเปิดบัญชีธนาคารนะคะ
ได้แล้วก็ไปซื้อซิมจีนด้วย
เย้
บ๊ายบาย
ถังขยะที่นี่ก็จะมีแยกเป็นถังขยะรีไซเคิลนะคะ กับถังขยะทั่วไป หัวห้องครัวนะคะทำหาที่ทิ้งขยะเปียก ขยะเปียกนี่คือหมายถึงเศษอาหาร
อืม เศษอาหาร
อ๋อ รวมกันอยู่ที่นี่ มีที่ล้างจาน
เนี่ยมีไมโครเวฟ
ไมโครเวฟ ซึ่งเราจะมาทำของเขาระเบิดไหมอันนี้
แล้วก็อยากทำอาหารก็ซื้อหม้อเอาก็ใช้เตาที่นี่
อ่า โอเค แล้วก็อันนี้เครื่องทำน้ำร้อน
อันนี้ระบบน้ำร้อนน้ำร้อนกับน้ำธรรมดาแล้วก็เอาขวดหรือว่าแก้วของเรามาใส่
อ่ามีเตรียมขวดมา
อืม เปียวจุนสี่ห้าหยวนค่อยสี่คือสักแบบเร็วๆแนะนำให้เปียวจุนเลยพี่ห้าหยวนขึ้นไปถึงจะสะอาด
โอ้โห
แต่อันนี้ไม่ดีอ่ะพี่อันนี้ไม่ดีจะสแกนตรงนี้ดีพี่ไปชั้นสี่ดีนะซักสะอาดด้วยอันนี้จะมีตัวเลือกให้เยอะกว่าเห็นไหมห้าหยวนไปเสื้อเถอะจางผูทง混合
อ๋อว่าจะซักโปรแกรมไหน
ใช่โปรแกรมไหนเลือกเอา
อ่า
อืมมีแปดหยวนแปดหยวนสิบหยวนนี่ซักแบบสะอาดมากๆห้าสิบแปดนาทีแบบนี้
สุดยอด
แล้วก็กดเสียงปุ๊บจ่ายตังค์ซัก
มันก็จะเริ่มซักเลย
ใช่ค่ะน้ำเราไม่ต้องเติมแต่เราต้องมีสบู่ซักฟองใส่ตรงนี้แล้วก็นำผ้าผ้านุ่มซักผ้านุ่มแล้วพี่ใช่ไหมเนี่ย
ก็คือเราก็ต้องเหมือนเอาแฟบมาเองใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เรียบร้อยสแกนจ่ายตังค์แล้วก็ปิดแล้วเขาก็ซักเลยถึงเวลาเขาจะเตือนเราในโทรศัพท์ว่าซักเสร็จแล้วมาเอาผ้าด้วยแบบนี้
โอ้ดีอ่ะ
อืม
ต้องดาวน์โหลดแอปนะคะ เป็นแอปชื่อ
อืม
Penguin Life มาค่ะ ตึ๊บ ไปค่ะ ไหนคะเนี่ย
เราเปิดซิมก่อนค่อยไปธนาคาร
อ่า เปิดซิม เปิดในมหาลัยใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
อืม你好，可以买 SIM 卡吗？
เขาก็จะแนะนำแพ็กเกจให้นะคะ สมัครให้เรียบร้อย แค่เตรียมพาสปอร์ตมา ตอนนี้นะคะ ออกจากมหาลัยมาแล้วนะคะ ตะกี้นี่คือใช้หน้าสแกน ระบบมันรู้จักเราแล้ว เพิ่งจะไปลงทะเบียนนักเรียนตะกี้เอง แล้วก็นี่มีจักรยานหลากสีมากเลยนะคะ จักรยานสีเหลืองนี่คือเราต้องใช้อะไรจ่ายคะ
เออใช้เหมือนกันแต่แต่มันคนละแอป
เป็นแอปคนละยี่ห้อ แต่ถ้าสมมติว่าใช้ Alipay คือใช้สีฟ้านี่หรือ
คนละยี่ห้อ ใช่แล้ว
นะเซี่ยงไฮ้จริงๆนะคะ มาถึงจริงๆ ต้องมีตากผ้าแบบค่ะ ไป ซี บี ซี ค่ะ บัตรเป็นอย่างนี้นะคะ และนี่นะคะก็คือนางฟ้าของวันนี้นะคะ ถ้าไม่มีน้องฮุยฮุยนะ
<laughs>
วันนี้ไม่มีทางเปิดได้แน่นอน
ไม่เป็นไรยินดียินดียินดี
เออหรือว่าอาจจะถ้าเปิดได้ก็คือต้องใช้ภาษามือหรือว่าอะไรก็ไม่รู้อะเยอะแยะไปหมด ความยุ่งยากของชาวต่างชาติที่แบบต้องมาเปิดบัญชีเองอะมีอะไรบ้างในความรู้สึก
<chuckles> อืม อืม ความยุ่งยากคือแบบเขาบางทีอะพนักงานธนาคารเขาไม่คุยภาษาอังกฤษเขาต้องแบบภาษาจีนล้วนๆอะไรแบบนี้อืม
เออ ตั้งแต่แบบว่ากดคิวเข้าธนาคารแล้วต้องเปิดต้องมีบัญชีใช่ไหม
ใช่ต้องมี ไอ ดี การ์ดของคนจีนมามาอะไรนะรับรองให้เราอืม
รับรอง นี่นี่เขานี่เขาเป็นชาวกัมพูชานะคะ พูดไทยดีมาก แล้วก็แบบศัพท์ยากๆ ก็คือแบบว่าฟังรู้เรื่องหมดเลยเก่งมากจริงๆ แล้วได้สามภาษา ก็คือวันนี้คุณครูเขาเป็นคนเลือกเลือกน้องแล้วก็ส่งมาให้ ต้องขอบคุณคุณครูมากจริงๆนะคะ วันนี้เจ๊หลีรอดแล้วเอ้ย
เออรอดแล้ว
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่หน้ามหาลัยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้ามหาลัยโดยที่ไม่ต้องใช้บัตร นั่นค่ะ ตืดๆ เอ้ย เนี่ย โห ยืนอยู่ตั้งไกล ยังอีนี่ยังเปิดให้ นี่ก็ก็เป็นตึกนะคะ ที่ใครมาถึงที่นี่แล้วต้องมาถ่ายรูปนะคะ ตรงหน้านี้ หน้าป้ายนี้กับตึกนี้ ตอนนี้กำลังออกจากหอนะคะ ไปหาน้องสาวที่ทำงานอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ อากาศหนาวมาก เหมือนอยู่ในตู้เย็นตลอดเวลาไปค่ะ ขึ้นสะพานลอย วันนี้เราเจอเจ้าภาพของเราแล้วนะคะ เจโซ เจ้าแม่เซี่ยงไฮ้
สิบเอ็ด เอ่อมันจะมีสายเจ็ดสิบเอ็ดตรงเนี้ย
อ่ากลางถนนนั่น
เออแล้วก็นั่งไปถึงประมาณสุดสายแล้วมึงก็ลงก็จะเป็นหาดเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ตรงที่กูบอกเลย
อ่า ไปจงซันพาร์คค่ะ หัวหน้าคณะนำ สายอะไรก็ได้ได้หมดเพราะนั่งป้ายเดียว ถึงแล้วนะคะ สถานีจงซันพาร์ค เดี๋ยวเราจะไปห้างนั้นค่ะ หลงจือเมิ่ง วันนี้เป้าหมายของเรานะคะ ร้านอาหารรัสเซียอยู่ในพุ่มไม้
ถ่ายตรงพนักงานลง
ร้านสวย บรรยากาศนี่เหมือนอยู่ในสวนเลยนะคะ โอ้โห แล้วโผล่ลงมา นี่กำลังดื่มสวยๆ <laughs> เมนูอ่านไม่ออกนะคะ ช่วยด้วย มาแล้วนะคะ อาหาร
เออเออเออ
ราดน้ำสลัดไปแล้วนะคะ มันจะถล่มไหม จะถล่มไหม สลัดรัสเซียของเรา
มันมันจะมาหั่นให้
อ่า
这个咱们剪一下吗？
好的，帮我们切一下。
请慢用啊。
好的，谢谢。
我们这边有那个酱啊，这个是
โอ้มีดยาวมาก
好的，嗯嗯，
那个辣椒酱，然后蘸这个，
好的。
请慢用。
คอหมูย่างนะคะ แต่มีดยาวมาก
เชียร์เสี่ยวอีเตียนเลย
เอาเล็กหน่อยหนึ่งนะคะ สนนราคาค่าเสียหาย มาค่ะ ไอติม soft serve นะคะ
เดี๋ยวจะเอาแบบมันแก้วเล็กแล้วก็ท็อปปิ้งแบบอย่างหนึ่งเลือกเอา
อ่า อันนี้ท็อปปิ้งนะคะ
เดี๋ยวตื่นเสียมาเซียนผู้สิ这个对不对对对对这个อันนี้จะเป็นแบบว่าคาราเมลเว้ย
โอ้
อันเนี้ยจะอร่อย บิสกิตคาราเมลไอบิสคอฟเนี่ยแม่งอ้วนฝ่า
อันนี้จะเป็นไอติมที่เป็น soft serve แต่ว่าเนื้อไอติมจะเป็นโยเกิร์ต เปรี้ยวนิดนึง แล้วก็หวานน้อยมาก อร่อย ตอนนี้ก็แยกกับเจโซแล้วนะคะ ไปช็อปของที่ห้องเจโซมา ได้ของมาเยอะมาก กะละมงกะละมังข้าวของชุดกันหนาวเพิ่มเติมนะคะ สิ่งจำเป็น ต้องขอบคุณมากๆเลย ก็เดี๋ยวนั่งรถไฟกลับเหมือนเดิม ตอนนี้สี่ทุ่มยี่สิบเอ็ดแล้วนะคะ แถวมหาลัยยังมีร้านอยู่เลยอะรถมอเตอร์ไซค์เงียบมากจริง เวลาเดินนี่ต้องระวังมหาลัยข้างนอกก็มีมินิมาร์ทนะคะ
ข้างประตูมหา
ก็กลับถึงมหาวิทยาลัยโดยสวัสดิภาพ จบแล้วนะคะสำหรับวันแรกของวันนี้ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย